เยอะครับ
เพชรเพื่อนขึ้นมาหาเลยเพชร
เขารู้จักผมเยอะครับแต่เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับผมทุกท่านทุกๆคนจ่ายค่านั่งฟังทอล์กโชว์200นะขอบคุณค่ะคุณพ่อ
แต่ทาง <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณพ่อเดี๋ยวจัดป้อนผลไม้ลูกชายก่อนนะ
อันนี้ก็พูดเรื่องจริงนะครับที่ว่าขณะผมไม่เคย ผ่านมาไม่เคยทำได้เนี่ยผมไม่กล้าพูดออกตรงนี้หรอกครับอันนี้ผมทำได้จริงๆของผมครับ ผมก็มีความสามารถเฉพาะตัวของผมเหมือนกันเลยครับ
ช้างที่แบบฝึกใส่แยงใส่อะไรเดินนี่ก็ฝึกได้ค่ะแม่ขึ้นรถขึ้นอะไรก็ได้
ทำได้หมดครับผมก็มีทีมงาน มีเพื่อนๆที่ว่าเคยเลี้ยงช้างอยู่ด้วยกันที่จังหวัดกระบี่นั่นแหละครับนี่เขากลับมาบ้านพร้อมกับผม ยกชุดออกมาเลยครับผมตั้งแต่นั้นอ่ะ7-8 คน
ก็ทีมงานก็จะมีอยู่ 3-4 คนเนาะช่วยกัน
3-4 คนครับผมก็มีทีมงานของผมเหมือนกันครับว่าแบบไหนแบบไหนแต่
เพราะว่ามันก็ต้องทำเป็นทีม
มันต้องทำเป็นทีมครับผมทำคนเดียวผมทำไม่ได้หรอกครับเอาไม่ทันแล้วครับ